สวัสดีครับ
มี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับกับสาว ดั้มซิ่งครับวันนี้ วันนี้อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง เบิ่งยูทูบเบอร์ครับเบิ่งแม่กับลูกครับ <laughs> แม่กับลูกครับ <laughs> เบิ่งช่างภาพเขาครับเพิ่นนะเบิ่งลูกชายเพิ่น เพิ่นนะเพิ่นนะ เพิ่นนะ <laughs> นั่นเมื่อเช้าบักม่วงตกใส่หัวแม่ ฮะ
เสร็จป้า
วันนี้มาหว่านข้าวครับใส่เมียหว่านข้าว ผมไปปั่นตมมาครับกำลังเลี้ยวครับ
พูดพูดเจ้าของหน้าว่าละคุณเจ้าของรถเจ้าของหน้า
เกือบตายครับ
โอ้ยยุบข้างหนึ่งเกือบเกือบนอนแล้ว
ตีตมมาครับ ฟ้าก็มืดมากล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มันสิอยู่บ่ล่ะ เอา หน้าน้ำแล้วแล้วแล้ว
เหลือหน้า ไอเหรอ
เรื่องช่างภาพครับ ช่างภาพ แน่นอนบ่ครับ <laughs> เออ ยังเขตเบิ่งช่างภาพเขาครับ เอากรอกให้แม่เร็ว เติมข้าวให้แม่เร็ว อ้ายสิมาห่วงไถหยังไถสองสามมื้อว่าหั่นนี่ แล้ววันสิมาหว่านข้าวท่า
มาแล้วต้นนั้นน่ะเฮา
แล้วไปนี่
มดไถหมองนี่ไปเจอบ้านหมองนี่ เครื่องนึง ยังมาไถ
คุณเจ้าของหน้า เจ้าของหน้า
พอแล้ว
เจ้าของของ
มันนี่มัน
อืมว่ามันมันเป็นหลุมครับเออ นี่ครับ
อ้าวพอลุงกล่องคือไถจังซี่
ฮะ
เขาคือว่าถอยต่างหลักเลย ไม่อยากให้ไถ เรือจะสิ มาเก็บหนางาน
มื้อนี้รถรถเหลือคนครับมื้อนี้ เคขับรถใดมา เคขับรถคันใดมา
บ่เลยครับ
นั่งทางหลังมานะ ก็เห็นม้าตัวม้าเสือแดงๆขี่มา
ยายไปเอารถตีมากินว่ะ เออบ่กินหรอกไม่คนกินบ่
ไปไม่แดนแล่นไหม
ไม่ไหวรถตี
ไม่ใช่เสร็จ
เอารถ
รถดี
โรตี
โอ้
อยากกินรสดีว่ะ
<laughs> ก็จังว่าอยู่ก็อยู่บ่หัวล้านบ่
ได้ ได้ได้ เข้ม
แค่ทะเลวันใจ
รสดี
ว่าสิได้เอาเครื่องหยอดบ่ได้เอาดอกครับขี้คร้านไปเปลี่ยนหางครับ
บักเขียนมึงทายอีหยังนี่มึงมาเบิ่งเบิ่งนี่เนี่ย
มึง
ทายอีหยังนี่นี่ ฟองมันก็เทินไปจังสี่
กวนคนเมากาวเบิ่งมันถ่ายโอ้บักเขต
กูบอกมันบอกว่าให้ยัดไทยมึงกดจูดนะมึงยางว่ะ
กล้องยางแพงเบิ่งถ่ายคลิป เก็บ
เรื่องนี้มันเป็นอีหยัง
เขตกากบักเขต สปีดโบ๊ทครับสปีดโบ๊ทพุ่นน่ะ พูนแมคโครบ่ทันได้ขุดแล้วพี่น้องเอ้ยพู้นจอดเสียอยู่พู้นอีกแต่หัวฉีดหลุด
พอพอคือว่าอันนี้ตลอดเลย
หึ อิหยัง
คือว่านี่นี่
ฮะ
ซื้อรถคันใหม่ๆนี่
ซื้อหยังคันใหม่
แบบรถรถรถพอสีใส่อ่ะพอซื้อคันใหม่ๆบ่ต้องมาสอบจังซี่
รถหยัง นะบ่มีเงินเด้
ขายคันเก่าดิซื้อคันใหม่
บ่มีเงินเด้ซื้อมาหยัง
สิบ่มาใส่อีกบ่
ฮะ
บ่สิมาใส่
บ่บ่มีเงิน
เอาคือขายคันเก่าตัว
ก็รถเกี่ยวก็ซื้อคันใหม่แล้วดิ
เอาพ่อบ่ขาย
ฮะ
พ่อบ่ขาย
ก็ซื้อรถเกี่ยวคันใหม่แล้วดิ
แล้วพ่อคือบ่ขาย
ขายคันไหน
ขายรถเกี่ยวคันเก่า
เอาก็มีสองคันบ่ดีบ่
บ่ดี
ฮะ
ไอ้ครับเหรอ
เอาสิอึดบ่ก็ให้แม่ขับคนละคันก็พอป่ะบักแดนขับก็ได้
เหมือนแม่ครับเป็น
โอ้ยดูถูกบักแดนบักแดนบักแดนตีดินเด้บักยางลมได้ช็อตเด็ดจน
ว่าสำนอนอาหารยิงยุบเลย
แข้งเป็นยังเป็นยังพุ่นน่ะโซล่อแบกเครื่องวานเหรอครับเดี๋ยวผมต้องไปเกณฑ์หน้าต่อครับหน้าของเกณฑ์พระท่านแล้วแหละครับของพี่ชายสิวานแล้วของแม่เสร็จแล้วเหลือให้หนึ่งครับน้ำโพดนี่ไถสามรอบแล้วครับแล้วก็มาปั่นว่านเขานะว่ามันอันถ้วยตักสาด เออมันดีใจ
มันคือบ่ไหลวะ
โอ้ยว่ามันตกกะ
เขามันคือบ่ไหลวะ
เมื่อไหร่จังไหน
มันเบิดบ่
บ้าบ่ อืมตะแกรถพ่วงอะตีดินนะครับ บันหน้าอยู่ วิ่งนี่แต่ฝนมามันแฉะเบิดครับตรงนี้มันต่ำ น้ำมันตนเบิด แปลงกลางก็จะปลูกอินทผลัมครับแต่ว่าปลูกบ่ได้ครับต้องยกร่องคดีครับ โอ้ไถนาได้ครับอันนี้ผมปัดผานปรับผานนะครับ ปรับผานกบหล่องครับ เนี่ย
บ้านให้มันขอบคุณยังดี
ว่านเนี่ย ว่านอยู่บ่ อันนี้ก็เสร็จงานแล้วครับ บักแดนก็ขับรถเก๋งเข้าบ้าน แม่ก็ครับสี่ล้อดำครับ พ่อขับรถไถครับ เอ่อ พี่ชายขับรถไถอีกคันหนึ่งครับ ก็สรุปว่า เหลือแต่ให้ตุ่มครับให้ตุ่มมันเละแห้งครับ รถก็ลงมาได้ก็เลยต้องรอ อ่ะ กะ แม่ แม่อยาก ขับรถไถเป็นอยากตีดินเป็นครับให้บักแดนสอน บักแดนสอนแม่แดนอยู่ปสอง สอนแม่ขับรถไถ สอนแม่ตีดิน อันนี้ก็พักผ่อนแล้วครับกลับบ้านไปล้างรถครับเละเวิด ครับพบพ่อกันครับสวัสดีครับ